สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ เย็นวันอาทิตย์นะคะห้องก็กลับออกกลับเข้ามาจากไปดื่มมาสั่นเถอะ ไปเลยสิ อาหารจานด่วน <laughs> ต้มมาม่าไม่ใช่ว่าเมาบ่เมานะต้มมาม่ากลับหัวกลับหาง ต้มมาม่านะคะต้มหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น มีลูกชิ้นเอาจักหน่วยดีล่ะ เอาจักสี่เนาะแบบหรือห้าบ่เอาลูกชิ้นห้าหน่วยเนาะ เข้าตู้เย็น ไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาลูกชิ้นเข้าตู้เย็นก่อน <laughs> เอาลูกชิ้นเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะกะสิมาทำการ เตรียมเครื่องปรุง เตรียมผักนะคะเตรียมเครื่องปรุงเตรียมผัก อันนี้เพราะว่าคุณลูกบ้านกับพ่อบ้านบ่อยากว่าซั่นเถาะเพิ่นก็เลยบ่ เพิ่นอิ่มแล้วแต่วางเว้นว่าซั่นเพิ่นก็เลยบ่ เปิดน้ำไว้ ก็เลยผู้ใดกินนำค่ะเลยได้กินผู้เดียว เอาเข้า อันนี้มาม่าของไทยเฮานะคะเดี๋ยว เข้าตู้เย็นเอาลงในหม้อเลย มาม่ารส หยังน้อนี่รสเป็ด บีฟ มันคือบ่บอกรส เป็นภาษาไทยน้อ ไม่ นี่นะคะรส ซองละ35 พี บ่ถึงปอนด์ ปอนด์หนึ่งก็ประมาณ44บาทเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เงินปอนด์หนึ่ง44บาท ประมาณ20กว่าบาทซองหนึ่ง20 25ประมาณ25บาทจังซี้นะซองหนึ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ วันอาทิตย์นะคะกินง่ายๆ ธรรมดา Sunday roast ว่าซั่นบ่ได้กิน Sunday roast แล้วมื้อนี้กินมาม่าแล้วมื้อนี้ พอดีมีผักนะคะผักเหลือ กินวางเว้น ผักกาดเฮา ผักนี่สิใส่ตอนน้ำซุปเฮาสุกแล้วนะคะ อาหารชาวหอ <laughs> โอ๊ย ตกเดี๋ยว อาหารชาวหอ อ้อ หม้อกระตุกฟหม้อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรออีกเดือดแป๊บนึง ก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอม เฮาก็สิหั่นไว้ ส่วนหอมฮ้อนคือสิแซ่บ มื้อนี้อากาศขมุกขมัวเบิดมื้อ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ หากาลิก อันกระเทียมเจียวเฮาก่อน กระเทียมเจียว ทันสมัยมาก เขามีขายเบิดซุแนวค่ะ โอ้ มันอันนี้เนาะ กระเทียมเจียวก็มีหอมคือกันค่ะ หอม Product of Thailand กระเทียมเจียว เดือดแล้ว ว่าสิใส่ไข่ดีบ่ซั่นเด้ ใส่ไข่จักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะตามสไตล์ต้มมาม่าเราต้องใส่ไข่ เดือดมากแล้วนะคะ เดือดมากๆแล้ว บ่ได้ตั้งใส่หม้อเฮาไว้นะคะ โอ้ ตั้งใส่สูงๆ มุมสูงว่าซั่น สิได้เห็นเนาะ อากาศช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใดค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คันช่วงใกล้สิคริสต์มาสคริสต์หยังนี่อากาศสิขมุกขมัวตลอดเลย ใส่มาม่าเราลงไปนะคะ เส้นมาม่า เส้นมาม่า มาม่าไทยเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ได้มาม่า ได้มาม่าว่าซั่น <laughs> ได้มาม่าไทยนะคะมื้อนี้ เรียบร้อย ดูปรุงรสก่อนนะคะ เพราะว่ามาม่าไทยเฮามันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันอันรสชาติอร่อย แต่ว่าสูตรแม่บ้านแล้วเขาสิเติมซุกิยากิว่าซั่น เติมลงไปเล็กน้อย ใส่จักหน่อยออกเป็นค่อยออกเผ็ดๆ สุกิยากิซอส แล้วก็สิใส่ในละซอยซอสเฮาเบิดไป ซอยซอส ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอยซอส ลงไป เขามาปรุงข้างนอกก็ได้นะคะ ผู้ใดกินเผ็ดกินหยังสินะ เนี่ย เรียบร้อย อยากได้น้ำส่ำใด เอาใส่ถ้วย แล้วก็เทลงไปในหม้อ เฮาสิได้รู้ว่าน้ำเฮาหลายปานใดนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ <coughs> เอาผักเขาลงไปนะคะ พอลงไปแล้วเราก็เทลงเลย ผักมันจะได้ไม่สุกมาก แล้วก็ผักชี กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียว จะได้หอมหอม มาเบิ่งหน้าตา ดูมาม่านะคะ มาม่าเฮานะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งชัดๆกัน เรียบร้อยนะคะ มาม่า รอบดึกนะคะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ สวัสดีค่ะ